ทุกคนครับ หนึ่ง มิถุนายนนี้ผับบาร์คาราโอเกะสามารถเปิดให้บริการได้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับ ไม่ใช่ว่าเปิดทั่วทั้งประเทศนะครับ หรือว่าเปิดโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆนะครับ พื้นที่ที่จะเปิดได้ต้องเป็นพื้นที่สีเขียวและสีฟ้าตามที่ศบคได้กำหนดพื้นที่สีสถานการณ์ควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า เช็คชื่อจังหวัดที่สามารถเปิดบริการได้ตามภาพนี้เลยครับ ซึ่งจะเปิดบริการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะครับ จะต้องดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรค สาม ขั้นตอนก่อนครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สถานประกอบการจะต้องลงทะเบียนและประเมินตนเองผ่านแพลตฟอร์ม Thai Stop COVID 2Plus ก่อน ก่อนที่จะเปิดดำเนินการนะครับ โดยสามารถดาวน์โหลดเอกสารและขอใบรับรองได้ที่เว็บไซต์นี้เลยครับ โดย Thai Stop COVID 2Plus สำหรับสถานประกอบการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะได้กำหนดมาตรการไว้ สาม ด้านนะครับ หนึ่ง ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ก็จะเรื่องของการทำความสะอาดพื้นที่ไม่ให้บริการเครื่องดื่มที่ใช้แก้วเดียวกัน ไม่จัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย มีการตรวจสอบผู้มารับบริการว่าได้รับวัคซีนครบถ้วน มาตรการด้านการเว้นระยะห่างระหว่างโต๊ะอย่างน้อย หนึ่ง เมตร กรณีมีการเล่นดนตรีเป็นวงก็ให้เว้นระยะห่างระหว่างโต๊ะกับเวทีอย่างน้อย ห้า เมตร แล้วก็เรื่องของการระบายอากาศที่ดีและเพียงพอ กรณีอาคารปิดและมีระบบปรับอากาศควรเปิดพัดลมระบายอากาศตลอดเวลาครับสอง มาตรการสำหรับพนักงานก็ต้องได้รับวัคซีนครบถ้วน รวมถึงวัคซีนเข็มกระตุ้น คัดกรองความเสี่ยงด้วยแอปพลิเคชัน Thai Save Thai แล้วก็ตรวจ ATK ทุก เจ็ด วัน และเมื่อมีอาการหรือมีความเสี่ยงครับ และมาตรการสำหรับผู้ใช้บริการต้องแสดงหลักฐานการได้รับวัคซีนครบถ้วน รวมถึงวัคซีนเข็มกระตุ้นด้วยนะครับ หรือว่ามีผล ATK เป็นลบไม่เกิน เจ็ด วัน อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ครับ ซึ่งเมื่อเราผ่านการประเมินก็จะได้ใบประกาศ Thai Stop COVID ทู Plus รับรองครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ทางสำนักงานเขตหรือว่าทางพื้นที่ก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูว่าร้านของท่านเนี่ยดำเนินการตามมาตรการหรือเปล่าก่อนที่จะอนุญาตเปิดดำเนินการนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สาม ทางสำนักงานเขตหรือว่าทางพื้นที่เอง ก็จะหมั่นลงพื้นที่ไปเรื่อยๆครับเพื่อตรวจสอบดูว่ามีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อยู่เรื่อยๆหรือไม่ครับและที่สำคัญนะครับ เปิดได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับ รวมถึงการจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านก็ไม่เกิน ยี่สิบสี่ นาฬิกาเช่นเดียวกัน พูดง่ายๆนะครับ ก็คือหลังเที่ยงคืนปุ๊บ ถ้าเครื่องดื่มยังเหลืออยู่ ต้องนำกลับไปทานที่บ้านนะครับ และก็ขอความร่วมมือในส่วนของการบริการลูกค้านะครับ ถ้ามีการสัมผัสใกล้ชิด ก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัย เพื่อความปลอดภัยของผู้ให้บริการและผู้รับบริการด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วก่อนที่จะเปิดให้บริการผับบาร์คาราโอเกะ ต้องศึกษาข้อกำหนดให้ดีก่อนที่จะเปิดให้บริการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะครับ เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอกครับ